ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเพจและ Channel YouTube ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะ อยากจะเติมเกมมือถือที่ทั้งถูกและปลอดภัยกันไหมคะ วันนี้นุ้งเบิ้มมีร้านรับเติมเกมมานำเสนอ เรือจีโร่โมบายเกมท็อปอัพ รับเติมเกมมือถือราคาถูก สะดวก รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย 100% No Refund แน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะหนีไปเล่นเกมไหนเรือจีโร่จะตามไปเติมให้ทุกเกม อย่าลืมบอกว่ามาจากเพจนุ้งเบิ้มเกมเหม่อนะคะ จะได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมกันทุกคนเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้งเบิ้มเกมเหม่อนะคะ และคลิปนี้ค่ะเราอยู่กับเกม RagnarokXnextgeneration เช่นเคยค่ะ พร้อมกับข่าวอีเวนต์ใหม่ล่าสุดนะคะ ROX ALL STAR ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้นะคะ เป็นการแข่งขันที่เกิดขึ้นครั้งแรกใน ROX เลยค่ะ เวลาดูการแข่งขันที่ผ่านมานะคะ แบบดุเดือดมากๆเนี่ย เคยสงสัยกันไหมคะว่า ถ้าตัวตึงๆจากเซิร์ฟเวอร์ SEA ของเราเนี่ย อย่างคุณ CT คุณ LAV คุณวินซ่า คุณสไปเดอร์ที่แรงแบบโอ้แรงกรีดกราดเลยนะคะ ไปเจอกับตัวตึงจากฝั่งเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันที่ patch เขาเนี่ยนำเราอยู่1 patch เนาะ มันจะเป็นยังไงกันนะ ถ้าไปเจอจากฝั่งนู้นนะคะ อีเวนท์ที่จะมาตอบคำถามของเรานะคะ อยู่ที่นี่แล้วค่ะ การต่อสู้สุดเข้มข้นของเหล่าผู้เล่นระดับท็อปนะคะ จะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการในวันที่ 20 กันยายนค่ะ โดยการแข่งขันนะคะ จะแบ่งผู้เล่นออกเป็น 4 ปาร์ตี้ค่ะ มีปาร์ตี้แชมป์ WOC ซีซั่น2 ซีซั่น3 ซีซั่น4 นะคะ และปาร์ตี้รับเชิญ All Star ค่ะ ที่จะมีแขกมาจากไต้หวันฮ่องกงและมาเก๊าเนาะ โดยแต่ละปาร์ตี้นะคะจะมีสมาชิก 50 คนค่ะ ทั้ง 4 ทีมเนี่ยจะต้องมาแข่งขันกันในการทำแต้ม KVM แล้วก็ GVG ข้ามเซิร์ฟเนาะเพื่อจะตัดสินทีมสุดยอด All Star ค่ะ โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น 4 ช่วงนะคะ ช่วงที่ 1 ค่ะ ช่วงของการลงทะเบียน All Star ระยะเวลาการลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 20 นะคะ เดือนกันยายนเนาะเวลาเที่ยงคืนนะคะ ถึงวันที่ 24 เดือนกันยายนนะคะ เวลา 5 ทุ่ม 59 นาทีค่ะ ผู้เล่นจะสามารถลงทะเบียนได้ทุกคนเลยนะคะ โดยคลิกไปที่ไอคอนแบบสอบถามในเกมเนาะแล้วก็ไปกรอกตัวแบบสอบถามในเกมนะคะ ซึ่งทีมงานนะก็จะมีการคัดเลือกผู้เล่นนะคะ ในรอบถัดไปค่ะ ต่อมานะคะช่วงที่ 2 ค่ะ จะเป็นช่วงของการคัดเลือกรายชื่อนะคะ ระยะเวลาการคัดเลือกก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 25 กันยายนเวลาเที่ยงคืนค่ะ ถึงวันที่ 26 กันยายนเวลา 5 ทุ่ม 59 นาทีนะคะ ตัวทีมงานนะคะจะคัดเลือกรายชื่อ All Star 200 คนค่ะ โดยการพิจารณาก็จะมาจากตัวแบบสอบถามที่ลงทะเบียนไปเนาะค่ะ แล้วก็ผลการแข่งขันอื่น ๆ ที่ผ่านมา และการมีส่วนร่วมในโหมด PVP นะคะ คลาสตัวละคร ชื่อเสียงและค่า Active ล่าสุดของผู้เล่นค่ะ โดยรายชื่อนะคะจะประกาศเสร็จแล้วสิ้นเนาะในวันที่ 27 กันยายนเนาะซึ่งจะประกาศผ่านทางช่องทางเว็บไซต์และ Official Page Facebook ของ ROX นะคะ ถัดมาค่ะช่วงที่ 3 นะคะ จะเป็นช่วงการสร้างปาร์ตี้เนาะระยะเวลาการสร้างปาร์ตี้จะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 28 เดือนกันยายนนะคะ เวลาเที่ยงคืนเนาะถึงวันที่ 7 เดือนตุลาคมนะคะ เวลา 5 ทุ่ม 59 นาทีค่ะ หลังจากที่ผู้เล่นได้รับคัดเลือกแล้วนะคะ ก็จะได้รับรหัสประจำตัวผ่านเมลในเกมเนาะในวันที่ 26 เดือนกันยานะคะ ซึ่งจะต้องนำมายืนยันในการเข้า Discord ภายในวันที่ 30นะเนาะซึ่งถ้าหากเข้ายืนยันไม่ทันนะคะ ก็จะถือว่าเป็นการสละสิทธิ์เนาะผู้เล่นสำรองก็จะทำการขึ้นมาแทนนะคะ ส่วนคนที่เข้า Discord เนี่ยก็สามารถเข้าไปที่ช่อง All Star เนาะเพื่อพูดคุยสื่อสารกันก่อนสร้างปาร์ตี้ได้ค่ะ โดยรูปแบบปาร์ตี้นะจะเป็นอย่างที่เราได้บอกกันไปเมื่อสักครู่เลย คนที่อยู่ในปาร์ตี้สงครามมหาเทพ 8 คนนะคะ ถ้ามีการลงทะเบียนและผ่านการคัดเลือกของทีมงานแล้วเนาะก็จะเข้ามาอยู่ในทีมที่หัวหน้าปาร์ตี้อยู่โดยอัตโนมัติค่ะ หลังจากเริ่มช่วงการเลือกปาร์ตี้แล้วนะคะ หัวหน้าปาร์ตี้ทั้ง 4 คนจะสลับกันเลือกผู้เล่นโดยการจับฉลากณขณะนั้นนะคะ 1 ต่อ 1 เลยนะ จับฉลากครั้งหนึ่งก็เลือกได้ 1 คนนะคะ หากหัวหน้าทีมสละสิทธิ์ในการคัดเลือกเนาะผู้เล่นที่ไม่ได้ถูกเลือกจากในกลุ่มผู้เล่นเนี่ยจะถูกจัดแบ่งตามคลาสภาษาแล้วก็ปัจจัยอื่นๆ แบบยุติธรรมเที่ยงธรรมแน่นอนค่ะ เกมเขาแจ้งไว้อย่างนี้เนาะรายชื่อปาร์ตี้นะคะ จะประกาศแล้วเสร็จในวันที่ 8 เดือนตุลาคมค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นช่วงของการแข่งขันค่ะช่วงสุดท้ายช่วงที่ 4 เนาะเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะ sync ข้อมูลผู้เล่นที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดนะคะ ไปยังเซิร์ฟเวอร์การแข่งขันโดยอัตโนมัติเนาะในวันที่ 9 เดือนตุลาคมค่ะ เวลา 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะ ก็คือ 4 โมงเย็นนะคะ ถึง 6 โมงเย็นนั่นเอง ผู้เข้าร่วมทุกคนนะคะ จะต้องเปลี่ยนของให้พร้อมก่อนถึงเวลา sync ของค่ะ และในช่วงเวลาการ sync ของเนาะห้ามเปลี่ยนของในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ โดยผู้เล่นจะเริ่มสามารถเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์การแข่งขันได้เนี่ยตั้งแต่วันที่ 10 เดือนตุลาคมเนาะเวลา 10 โมงเป็นต้นไปค่ะ แล้วก็จะสามารถไปเข้ากิลด์ในปาร์ตี้ของตัวเองได้เลยนะคะ โดยการแข่งขัน All Star นะคะ จะเกิดขึ้นด้วยกัน 2 วันนะคะ วันแรกนะคะ วันที่ 10 นะคะ เดือนตุลาคมเนาะเวลา 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งค่ะ จะเป็นการแข่งขันแต้ม KVM นะคะ ก็จะเป็นการจับคู่ต่อสู้เนาะผ่าน KVM ค่ะ แต้มที่ได้รับก็จะไปรวมอยู่ในแต้มกิลด์นะคะ ส่วนการแข่งขัน GVG ข้ามเซิร์ฟจะเป็นวันที่ 11 เดือนตุลาคมค่ะ เวลา 3 ทุ่มนะคะถึง 4 ทุ่มค่ะ โดยกติกาแต้มนะคะสำหรับกิลด์ที่ได้อันดับที่1เนาะก็จะได้ไป 800 แต้มค่ะ อันดับที่2นะคะก็จะได้ไป 700 แต้มนะคะ ส่วนอันดับที่ 3 ได้ไป 600 แต้มค่ะ และอันดับที่ 4 จะได้ไป 500 แต้มนะคะ แต้มรวมกิลด์ KVM และแต้มอันดับ GVG ข้ามเซิร์ฟเนี่ยจะเป็นแต้มสุดท้ายของปาร์ตี้ All Star นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปอีเวนต์ ROX All Star ค่ะ ใครที่ติดตามคู่ไหนอยู่นะคะ ลองจับคู่กันเล่นดูนะคะ ว่าอยากเจอใครตีกับใครบ้างนะคะ เบิ้มก็มีคู่ในใจหลายคู่เลยค่ะ เดี๋ยวไว้เราไปตามต่อกันในอีเวนต์ ROX All Star นะคะ เบิ้มมี Cloud Phone มานำเสนอค่ะ UgPhone Cloud Phone ที่กำลังมาแรงและราคาถูกมาก ใช้งานง่ายสุดๆเลยค่ะ โปรโมชั่นตอนนี้กำลังจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวนะคะ ส่วนความคมชัดของจอไม่ต้องพูดถึงเลย ตรงนี้ภาพคมชัดเหมือนเราเล่นในอีมูเลยทีเดียวนะคะ ปรับความคมชัดสูงสุดได้ถึง 1,440 พิกเซลเลยนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับผู้ใช้ใหม่รับเพชรฟรีไปเลย 250 เพชร และสำหรับพ่อจ๋าแม่จ๋าของนุ้งเบิ้มนะคะ เพียงแค่ใส่โค้ดหรือรหัสเชิญใบหม่อนตัวพิมพ์เล็กเท่านั้นนะคะ ตอนลงทะเบียนก็จะได้รับเพชรไปฟรีๆเลยอีก 588 เพชรค่ะ โดยเพชรที่ว่านี้นะคะ สามารถนำมาเป็นส่วนลดในการสมัคร Cloud Phone ได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ 250 เพชรเท่ากับ 1 USD นะคะ ฉะนั้นนะคะสำหรับพ่อจ๋าแม่จ๋าของนุ้งเบิ้มคุ้มมากแน่นอนนะคะ อย่าลืมค่ะ ใครที่ต้องการเปิดบอทตัวละครนะคะ ต้องลองค่ะ แล้วคุณจะติดใจ